ครับ
ครับคุณคุณอิสระ
ประการที่สองครับอ้าวว่าไป
ครับ คุณคุณอิสระครับมั่นใจแค่ไหนยังไงครับว่าวันที่สองกุมภาพันธ์สมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีรักษาการที่จะคุยกับทางกกตเอาละสมมุติว่าถ้าตกลงกันได้ว่าจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอาจจะสักสามเดือนหรือสี่เดือนเนี่ยท่าทีของกปปสนี่จะรับไหมฮะหรือว่าจะต้องกลับมาปฏิรูปก่อนยังไงยังไง สามสี่ เดือนก็ไม่เอาเหมือนเดิม
คือเดี๋ยวนี้นะครับการเคลื่อนไหวของเราไม่ใช่เรื่องการเลือกตั้งครับ
ครับ
การเคลื่อนไหวของเราคือการปฏิรูป คุณจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเป็นเรื่องของคุณ
อืม
แต่ว่าเงื่อนไขของเราคือการปฏิรูปเดี๋ยวนี้เราเราไม่พูดแล้วครับเลือกตั้งนะครับ
ครับ อ่า
เราไม่พูดแล้วเรื่องเลือกตั้งนะครับเพราะพูดไปแล้วก็ไม่ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องปฏิรูปอย่างเดียวเรายืนยันว่าต้องปฏิรูปก่อนจึงทำการเลือกตั้ง
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นถ้าวันที่สองมีการเลือกตั้งผมเชื่อ ผมเชื่อว่าประชาชนนะครับ เขาจะออกมาเคลื่อนไหวกันหนักเอง
อืมอืม
นะครับเห็นไหมครับขณะนี้คุณคุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
หาเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตั้งห้าหมื่นคน
อืม
เจ้าหน้าที่ที่จะมาทำการเป็นกรรมการคะแนนนี่ ยังขาดอยู่ตั้งห้าหมื่นคนเลย
ครับ
ท่านลองหลับตานึกสิครับว่าความโกลาหลวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นแค่ไหน
อืม
นะฮะจะดันทุลังไปทำไมครับนะฮะ
ครับก็แสดงว่าจุดยืนของทางกปปสก็ชัดเจนก็คือว่ายังไงยังไงเสียต้องการที่มีการปฏิรูปการเมืองก่อนจะใช้เวลาปีครึ่งนี่ทันหรือเปล่าพอไปคุณอิสระ
จะเท่าไหร่ก็จะเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่นะเรื่องเรื่องระยะเวลาเป็นแต่เพียงว่าการปฏิรูปนั้นต้องไม่ใช่โดยรัฐบาลโดยไม่ใช่โดยยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับต้องหาคนกลางมาเป็น
คือต้องให้ลาออกจากรักษาการไปก่อน
ครับ
ครับ
เอาคนกลางมาเป็นนะเอาคนกลางมาเป็นแล้วก็เงื่อนไขพวกเราหนึ่งเอาคนกลางมาเป็นนายก
อืมอืม
มาบริหารมารักษาการ
ครับ
ส่วนที่สองนะครับ คณะกรรมการปฏิรูปนั้นห้ามนักการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็ไปอยู่ไปมีส่วนในนั้น
อืม
ปล่อยให้เป็นเรื่องของประชาชนนะครับ
ครับ
เพราะหากว่าให้นักการเมืองมามันก็กลับไปรูปเดิมเพราะพวกเหล่านี้แน่นอนที่สุดนะครับมันก็ต้องเขียนกฎหมายเพื่อตนเองวันยังค่ำนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เงื่อนไขพวกเราก็คือ
อืม
ให้มีการ ปฏิรูปการเมืองก่อนถึงมาทำการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ
ครับครับคุณคุณอิสระเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่นำไปสู่การปะทะกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็คือคุณสุทินธารทินซึ่งเป็นแกนนำของกปทและยังมีผู้บาดเจ็บอีก
ครับ
สิบสาม สิบสี่ รายเนี่ยทั้งที่
ครับ
บางนาแล้วก็แถวลาดกระบังเนี่ยคุณอิสระคิดว่ามันเกิดจากอะไรฮะเกิดจากประชาชนก็ไม่พอใจหรือเป็นเพราะว่ามือที่สามหรือว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
ครับ ไม่ใช่มือที่สามแล้ว
ครับ
ก็พวกเสื้อแดงเลยครับมันทำ
อ๋อเหรอฮะ
ก็พวกเสื้อแดงผมฟันธงไว้เลยพวกเสื้อแดง
มั่นใจว่าเป็นฝีมือของเสื้อแดงครับ
เสื้อแดงล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าประชาชนธรรมดานะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
นี่มันไม่ได้ยิงที่หน่วยเลือกตั้งนะครับไม่ได้ยิงตรงตรงการยิงกันยิงคุณสุทินเนี่ยไม่ได้ยิงอยู่ที่วัดวัดอะไรนะ
อ่า อ่าวัดศรีเอี่ยมฮะ
วัดนั่นแหละ
วัดศรีเอี่ยมครับ
อะไรนะ วัดศรีเอี่ยมนะไม่ได้ยิงที่วัดศรีเอี่ยมไกลมาจากวัดศรีเอี่ยมเยอะแยะแล้ว
ครับ อืมอืม
ถ้าเรื่องประชาชนโกรธแค้นไม่สามารถจะไปเลือกตั้งได้นี่ผมว่าอารมณ์โกรธแค้นนั้นไม่ถึงกับแต่จะต้องเอาปืนมายิงกันหรอกครับ
อืมอืม
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน
ครับ
นะครับ
ครับคือ
เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนให้ทราบว่าเป็นเรื่องฝีมือเสื้อแดงเตรียมการมาไว้แล้ว
ครับ
และที่สำคัญในขณะเกิดเหตุปะทะกันยิงกันนี่นะ
อืม ครับ
มีผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยนะครับอ่าชื่อคุณทนหรืออะไรประจวบเหมาะนะก็อยู่ในอยู่อยู่ในบริเวณนั่นแหละครับ
อืม ครับ
อาจจะถ้าจะจะรู้เห็นหรือเปล่านะก็มันอดสันนิษฐานไม่ได้หรอกครับมันอดคิดไม่ได้ว่าจะไม่รู้เห็นเลยอดสันนิษฐานไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ
ครับเจ้าตัวเขาบอกเขาไปเขาไปดูในที่เกิดเหตุก็ไปแวะถามชาวบ้านพันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะฟังขึ้นไหมฮะ
นี่นี่เป็นความจงใจจะให้เกิดเหตุขึ้น อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นคำพูดเขาคำฟังไม่ขึ้นหรอกครับมันฟังไม่ขึ้นการยิงกันนี่มีการเตรียมการมาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ อืมอืมอืม
สังเกตดูนะวันนี้หมอพรทิพย์ หมอพรทิพย์นะครับ
ครับ
ก็ แถลงผลการพิสูจน์นะครับผลการพิสูจน์
ครับ
บาดแผลที่ถูกยิงนะครับที่เรียกว่านิติวิทยาศาสตร์นี่นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นการยิงขนาบขึ้นมาเลยครับ ยิงขนาบขึ้นมาสองข้าง
อืม
ยิงจากข้างรู้ทั้งสองข้างยิงขนาบขึ้นมาเลย
ครับ อืม
นี่มาโดน มาโดนตายมามามาโดนทำให้คุณสุทินเสียชีวิตเนี่ยเป็นการเตรียมการมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ ครับครับครับเอาละฮะเอาละฮะก็ก็
เสียงปืนดังเป็นยี่สิบนัดนะเมื่อวานนี้คงได้ยินนะถ้าดูดูในคลิปนะ
อ๋ออ๋อ ครับก็แสดงว่ามีการวางแผนมาอย่างดีในมุมของคุณอิสระ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับวางแผนมาอย่างดีล้านเปอร์เซ็นต์เพราะคิดดูครับ
ครับอืมแล้วก็ยิงจากปืนสองกระบอกใช่ไหมมีจากสองกระบอกก็เป้าหมายที่คุณสุทินเป้าเดียว
อ่า ครับ
ครับครับอย่างที่อาจารย์หมอพรทิพย์ออกมาแถลงวันนี้นะครับครับ
อ่าปืน เฉพาะคุณสุทินถูกยิงนะ เฉพาะคุณสุทินนะถูกยิง จากจากข้างรถขึ้นมาทั้งสองข้างนะไม่ได้ยิงจากข้างเดียว
ครับ อืมก็ขนาบทั้งสองข้างแล้วก็ไปที่จุดศูนย์กลางก็คือคุณสุทินอ่าอ่าครับเพราะฉะนั้นในมุมของคุณอิสระว่าเนี่ยมันต้องวางแผนมาแน่นอนแล้วก็เป็นฝีมือเสื้อแดงล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าอ่า และอีกอันหนึ่งคุณเห็นข่าว ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับครับอ่ะเอาละ
คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะมันมีการท้าทายมาตลอดนะ
ครับ อืมอืมอืม
และอีกอย่างหนึ่งคุณคุณประจักษ์เห็นไหมฮะ
ครับ
มันแปลกไหมครับมีเขมรใส่เสื้อขาวมามาลงคะแนนนะ
อ่าไม่
ที่วัดอ้อมน้อยนะเห็นไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูว่าตกลงเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็น
เดี๋ยวนี้ผมว่ามัน ครับครับ
ด้านหนึ่งก็บอกว่าเป็นเป็นเขมรมาพยายามที่จะใช้สิทธิ์แต่ว่าด้านหนึ่งบอกเออ
อ่า
ก็บอกว่าเป็นคนไทยไม่ได้พกบัตรประชาชนเดี๋ยวไปตรวจสอบกันดูก่อน ครับครับขอบพระคุณครับคุณอิสระครับขอบพระคุณนะครับ
<laughs> นี่แหละครับนี่ครับ โอเคครับ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณอิสระสมชัยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นก่อนหน้านี้ก็เป็นแกนนำสำคัญในประชาธิปัตย์แต่ว่าก็ลาออกมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้มาร่วมกับเวทีนะครับของกปปสคุณอิสระสมชัยนี่ก็ดูแลนะครับพื้นที่เวทีการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวซึ่งความจริงก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงอย่างยิ่งเลยนะครับเวทีห้าแยกลาดพร้าวเพราะว่าเส้นทางที่จะเชื่อมเข้ามานั้นมีหลากหลายเส้นทางแล้วก็มีอาคารสูงอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วรถวิ่งขึ้น สะพานยกระดับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะเกิดมีอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณอิสระก็ยืนยันนะครับบอกว่ากปปสนี่ชัดเจนใน จุดยืนนะครับก็คือ เดินหน้าสู่การปฏิรูปการเมืองก่อนนะครับปฏิรูปประเทศก่อนก่อนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งนะครับแล้วก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นฝีมือของฝ่ายเสื้อแดงถ้าพูดกันตรงๆนะครับแล้วก็บอกกระสุนสองนัดนั้นนะครับนี่มาจากการวางแผนอย่างดีนะครับนี่ในมุมของคุณอิสระสมชัยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันต่อก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูประมวลข่าวกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีเหตุการณ์มีข่าวคราวทางการเมืองที่น่าสนใจอยู่นะครับวันนี้เนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำของกปปสดีครับก็ประกาศนะครับว่าเรื่องที่ทางสรสเนี่ยส่งทีมเจรจาเพื่อขอเปิดพื้นที่นะครับ โดยเริ่มต้นวันนี้ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับก็ปรากฏว่าในมุมของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งวันนี้แถลงร่วมกับแกนนำนะครับกปปสนะครับก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการเปิดพื้นที่ให้นะครับตามที่สรสนี้มีความต้องการนะครับคุณสุเทพยืนยันนะครับบอกว่าจะไม่มีการเปิดพื้นที่ขณะที่ในส่วนของการเจรจาวันนี้นะครับ ตัวแทนจากสรสนี่นำโดยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็เป็นโฆษกของตำรวจนครบาลด้วยวันนี้ก็นำทีมนะครับไปเจรจากับทางหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ ที่เวทีกปปสนะครับใน ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับก็มีการอธิบายถึงเหตุความจำเป็นและความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เจ้าหน้าที่กรมการกงสุลนั้นไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ก็เลยทำให้การออกนะครับพาสปอร์ตนะครับให้กับประชาชนที่จำเป็นต้องใช้นั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยขอนะครับบอกว่าจะขอพนักงานนะครับ ขอพนักงานเอกชนคู่สัญญากับทางเจ้าที่ของกรมการกงสุลเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานแค่สามผลัดผลัดละสามสิบคนรวมเก้าสิบคน แต่ว่าก็จะมีอีกหลายหน่วยงานที่พยายามอธิบายให้กับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับเพื่อให้รับทราบถึงความเดือดร้อนสุดท้ายนี่หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยก็บอกว่าข้อเสนอที่ทางสรสต้องการขอให้เปิดพื้นที่นะครับตนก็ขอเสนอข้อเรียกร้องกลับไปสามข้อถ้าทำได้เนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดเวเปิดพื้นที่ให้ครับก็คือหนึ่งต้องจัดการไม่ให้มีเหตุกระทบกับการชุมนุมสองก็คือผู้ชุมนุมสามารถใช้สิทธิชุมนุมได้โดยสงบตามรัฐธรรมนูญและสามต้องจำกัดบุคคลแปลกหน้าไม่ให้แทรกซึมเข้ามาภายในพื้นที่การชุมนุมถ้าหากได้ครบทั้งสามข้อนี้ก็ยินดีที่จะเปิดพื้นที่ให้นะครับขณะที่ร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ในฐานะผอ.สรสเนี่ยนะครับวันนี้ก็ ยื่นคำขาดนะครับให้กับกลุ่มที่ปิดสถานที่ราชการให้ถอนตัวออกนะครับจากการปิดหน่วยราชการแล้วกลับไปชุมนุมกับคุณสุเทพนะครับหากยังดื้อรั้นหรือว่าลองดีนะครับจะขีดเส้นตายให้เจ็ดสิบสองชั่วโมงจะส่งหน่วยจู่โจมที่จะตั้งขึ้นในวันนี้นะครับซึ่งเป็นตำรวจทั้งหมดเข้าไปจับกลุ่มตามความผิดพรกและความผิดอาญาฐานบุกรุกสถานที่ราชการนี่คือคำประกาศของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับที่บอกว่าถ้าชุมนุมปกติไม่เป็นไรแต่ว่าสำหรับคนที่เข้าไปปิดสถานที่ราชการยื่นคำขาดให้เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับให้ออกมาแต่ว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณกลับยื่นคำขาดเดิมยื่นคำขาดกลับไปนะครับบอกว่าให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ยุบสรสซะหาไม่แล้วเดี๋ยวจะนำมวลชนไปปิดล้อมสรชนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็เป็นการเกทับกันอยู่นะครับส่วนเรื่องที่คุณถาวรเสนเนียมแกนนำของกปปสนะครับไปยื่นนะครับอขอให้เพิกถอนการประกาศนะครับพรกฉุกเฉินและ ห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุมนะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ศาลก็มีการไต่สวนฉุกเฉินนะครับเรื่องนี้แหละแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สามสิบ มกราคมเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับต้องรอดูนะครับคำร้องให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินและห้ามใช้กำลังกับผู้ที่ชุมนุมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามส่วนประเด็นร้อนวันพรุ่งนี้ครับนายกรัฐมนตรีจะนัดหารือกับในส่วนของทางกกตนะครับได้สถานที่แล้วนะครับที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตนะครับนายกเนี่ยก็จะไปพร้อมกับคณะมีคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลกรุงกรุงเทพเทพกาญจนาคุณวราเทพรัตนากรคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับแล้วก็คุณชัยเกษมนิติสิรินี่รักษาการรัฐมนตรียุติธรรมนะครับก็ทางกกตก็เข้าใจว่าคงจะมาทั้งห้าเสือนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะเอาละนี้ก็คือการสรุปข่าวนะครับในช่วง สำคัญสำคัญนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราพักกันครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาเรายังอยู่กับประเด็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นเป็นผลพวงที่ตามมาถึงวันนี้ด้วยครับเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับขัดขวางการเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งนะครับเป็นการใช้สิทธิ์หรือเข้าข่ายการละเมิดสิทธิของคนอื่นนะครับถ้าคิดว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามปกติธรรมดาสามารถทำได้ก็กดหมายเลขหนึ่งแต่ถ้าท่านคิดว่านี่มันเป็นก้าวล่วงเป็นการละเมิดเป็นการไปรุกรานสิทธิเสรีภาพของคนอื่นที่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็กดหมายเลขสองส่งเป็น เอส เอ็ม เอส สี่แปดสาม แปดสามสี่ห้า หรือจะร่วมแสดงความคิดเห็นทางโทรศัพท์ก็ไม่ผิดกติกาแต่ว่าขอเป็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมครับเราพักครู่หนึ่งครับ